อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
นี่อันนี้ให้เก็บเลยนะครับ อ่อนๆ ดูนะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ครับ นี่ นู่นยอดใหญ่ๆ อวบๆ ทีนี้เราก็จะไปเก็บอีลอกนะครับท่านผู้ชม ลำอีลอกขนาดนี้กำลังแกงเลย นี่ครับท่านผู้ชม ถอนนะครับ โยกโยกนี่เราก็ได้ 5 ลำแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ ช่วงเย็นๆก็จะมาหาอาหารเย็นนะครับ หากับข้าวโดยวัตถุดิบเราจะหาจากรอบๆบ้านเรา วันนี้ผมมีไก่ตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยว่าจะเอาะไก่นะครับ เป็นเอาะไก่นี่ก็จะเป็นอาหารทางเมืองเลยนะครับ เวลาเราเอาะเราก็จะหาผักใส่ เราจะหาผักรอบๆบ้านนะครับ มีผักหวาน เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักหวานนะครับ นี่ท่านผู้ชมเตรียมตะกร้าแล้ว ผักหวานที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกัน เก็บผักหวานแล้วก็เก็บอีลอกด้วยนะครับ วันนี้ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม หน้าบ้านของพ่อพงษ์พอเพียง จะพาไปเก็บผักหวานนะครับ อยู่หน้าบ้านเลยนะ นี่คือสวนผักหวานที่หน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ จะพามาดูกำลังแตกยอดอ่อนๆ นี่อันดับแรกจะพาชมก่อน นี่อันนี้แค่บริเวณหน้าบ้านนะครับ มีอยู่ประมาณเกือบ 20 ต้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยต้นเล็กต้นน้อยด้วย ต้นใหญ่ด้วยนะครับ นี่คือต้นผักหวานนะครับ นี่เห็นไหม นี่ยอดอ่อนๆกำลังแกงเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ยอดผักหวาน นี่ครับ เมื่อวานนี้ผมพาชมอีลอกไปแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชมผักหวานแล้วก็เก็บผักหวานด้วย เห็นไหมครับ ยอดผักหวานอ่อนๆเนี่ยวันนี้ผมจะเอาไปเอาะใส่ไก่ โดยจะเก็บอีลอกด้วยเนี่ยครับลำแบบเนี้ยเนี่ย อีลอกลำแบบเนี้ยครับ จะเอาไปเอาะใส่ไก่นะครับ ให้ดูอีลอก กับผักหวานนะครับ ตรงแค่จุดนี้นี่ก็ได้แล้วครับนี่ อาหารเย็นวันนี้นะครับ จะไปเอาะใส่ไก่ นี่ เรามาลงมือเก็บกันเลยนะครับ มาเก็บผักหวานกันแล้วก็ค่อยไปเก็บอีลอกนะครับ นี่ เวลาเราเก็บผักหวานให้เราลินะครับ อย่าเด็ดยอดแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อย่าเด็ดแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ยอดแตกใหม่ไม่ดี เราต้องลิออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เราลิออกอย่างนี้ แล้วมันก็จะแตกยอดใหม่มาตรงจุดเดิมเนี่ยครับ เราก็ลินะครับ เราลิอย่างเงี้ย เราเรียกว่าลินะครับ อย่าเด็ดนะครับท่านผู้ชม ดึงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดึงเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแตกมาใหม่นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเก็บผักหวานกัน นี่ เราลิเอา เรียกว่าลิเอาครับ อย่ารูดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันก็แตกมาจุดเดิมนี่แหละ อันนี้ก็เพิ่งเก็บไปได้ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ มันก็แตกมาใหม่ให้เราเก็บ เนี่ยนะครับ ยอดอ่อนๆเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะ นี่ ผมชอบมากเก็บผักหวานเนี่ย เราไม่ต้องไปเก็บที่ป่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว เราเก็บที่บ้านเราเลย นี่ครับ อันนี้ใบแก่ๆ เราก็ลิออกเลยครับ เพื่อให้มันแตกยอดที่ตรงเดิมนี้ อันนี้เราก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ ส่วนอันนี้เราก็ทิ้งไปครับ นี่ครับท่านผู้ชม สนุกเก็บ มีผักหวาน ผมปลูกด้วยเมล็ดนะครับเนี่ย ปลูกด้วยเมล็ด ที่บ้านก็มีเยอะอยู่นะครับ เป็นร้อยต้นนั่นแหละครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือพี่เลี้ยง อันนี้เป็นต้นลำไยนะครับ นี่เป็นลำไยที่เป็นเถานะครับ เรียกว่าลำไยปิงปอง มันเป็นเถานะครับท่านผู้ชม นี่ต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยงผักหวานอย่างดีเลย นี่อันนี้ให้เก็บเลยนะครับ อ่อนๆ ดูนะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ครับ นี่ นู่น ยอดใหญ่ๆ อวบๆ อันนี้ผมก็จะลิเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย หักตรงนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะแตกออกมาใหม่นะครับ เนี่ย มันก็จะแตกออกมาใหม่
มันบอกก็ยังบอกก็
ครับ อัดคลิปครับป้า นี่แล้วก็เด็ดอันนี้ยอดใหญ่ๆ อวบๆ นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เก็บเสร็จแล้วนะครับ นี่มาดู นี่ครับหนึ่งต้นครับ แค่หนึ่งต้นนี้ก็ได้พอแกงแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราจะเก็บต้นโน้นด้วยเห็นไหมครับ เสียดายนะครับ กลัวมันแก่ก่อน อันนี้เราจะลิดใบไว้ให้มันเป็นส่วนนะครับ เราจะลิดไว้พอแกงนะครับ ถ้าเราไม่ลิดใบ มันจะไม่มียอดนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ต้นที่พ่อพงษ์ลิดใบไว้นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็เก็บต้นนี้อีก หม้อใหญ่เลยนะครับ แบบนี้ครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ เพราะว่าผมจะเอาไปแกงใส่ไก่เอาะใส่ไก่นะครับ เหมือนว่าเราต้องใส่ผักหลายๆอย่างนะครับเอาะไก่ เอาะไก่ใส่ผักหลายๆอย่าง มันก็จะอร่อย นี่นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เราก็จะไปเก็บอีลอกนะครับท่านผู้ชม จะใส่อีลอกด้วย นี่ อีลอกนะ นี่ผมจะถอนอีลอก แค่อยู่ตรงนี้นี่ก็สามต้นแล้วท่านผู้ชม จะเอาสามต้นนี่ครับ ต้นนี้ เวลาเราถอนเราก็จะโยกโยกหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่อีลอกนี่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวหัวมันจะหลุดมาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่อีลอกครับ หนึ่งลำ เอาลำนี้อีกลำหนึ่ง เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ท่านผู้ชม นี่ ครับ นี่ครับ อีลอกสองลำ มาเอาลำนี้ด้วย ลำนี้มันจะมีต้นเล็กเกิดด้วยปล่อยให้มันยาวก่อนต้นนี้นะครับ เอาต้นนี้ต้นเดียว เอาต้นคู่กันเนี่ยครับ เห็นไหม เพราะว่ามันใบมันกลางแล้ว เวลาอย่างเงี้ยมันยังอ่อนอยู่นะครับ กินได้สุดยอดเลยครับ ทิ้งแต่ใบ อีลอกครับ เดี๋ยวเราจะไปถอนอีลอกหลังบ้านอีกนะครับ ต้นเท่าๆกันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปถอนนะครับท่านผู้ชม ไปครับ ไปหลังบ้านกัน ไปถอนอีลอกที่หลังบ้านนะครับ ผักหวานยังเหลือนะครับ ถ้าเก็บไปอีกเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับ นี่คือต้นผักหวานอยู่ต้นนี้ก็มีท่านผู้ชมนี่ ต้นนี้ก็ เห็นไหมครับ ยอดอ่อนๆนี่ครับ อันนี้ก็ยอดอ่อนๆเห็นไหม แตกเนี่ยครับ ยอดผักหวาน เดี๋ยวเราจะไปหลังบ้านกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไป ที่หลังบ้านไปถอนอีลอกอีกสัก 2-3 ลำ นะครับเอาไปเอาะใส่ไก่ ครับ เดี๋ยวเราไปหลังบ้านกันนะครับ นะครับ ไปหลังบ้านกัน ตรงนี้ก็มีอีลอกครับ นี่ อีลอกหางควายครับ อีลอกหางควายตรงนี้เรายังไม่กิน เราจะกินอีลอกเล็กก่อนนะครับ นี่อีลอกหางควายทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม เพิ่งขยายพันธุ์ เราจะไปหลังบ้านกันนะครับ บริเวณนี้จะเป็นอีลอกหางควายนะครับ นี่สองข้างทางก็ป่าผักหวานทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นป่าผักหวาน เห็นไหมครับ นี่ป่าผักหวานถ้าเราลิดใบเราก็จะได้ผักหวานกินแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเราอยากกินผักหวานเราก็มาลิดใบไว้นะครับ มาลิดใบเนี่ยออกนะครับ เราก็จะได้กิน แต่ที่ผมไม่ลิดนี่กลัวกินไม่ทัน ปล่อยให้ใบมันเลี้ยงต้นให้มันโตครับ นี่อีลอกนี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็ลำหนึ่งนะครับ เห็นไหมเนี่ยกำลังแกงเลยนะครับ แบบนี้นี่ครับ วิธีถอนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดู โยกโยกมันมีต้นเล็กเกิดมาคู่ด้วยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวหัวมันจะหลุดมาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราจะเอาแต่ลำมันครับ ลำอ่อนๆกำลังแกงเลย นี่ครับลำอีลอกข้างนั้นเลย เดี๋ยวจะพาไปทางนู้นอีก นี่ อันนี้ก็เป็นอีลอกกับป่าผักหวานนะครับ นี่ต้นผักหวานล้วนๆนี่ครับ เยอะไหมครับ นี่ต้นผักหวานทั้งนั้นเลย แต่ไม่ได้ลิดใบนะครับ เพราะว่าถ้าลิดใบแล้วเราจะกินไม่ทัน เราจะลิดไว้เฉพาะต้นที่เราจะกินเท่านั้น นี่อันนี้เป็นบอนสีนะครับ บอนสีนะครับ เราจะผ่านบอนสีไปนี่อีลอกครับ ตรงนี้ก็มีอีลอกเนี่ยครับ ทางเดินเนี่ยมีแต่อีลอกทางนั้นเลย นี่ตรงที่เราจะมาถอนเอาไปแกง นี่ครับ ลำอีลอกขนาดนี้กำลังแกงเลย นี่ครับท่านผู้ชม ถอนนะครับ โยกโยกนี่เราก็ได้ 5 ลำแล้ว อันนี้ก็คือรุ่นต่อไปที่เราจะได้กิน อันนี้อีลอกเล็กเพิ่งหว่านปีนี้เกิดขึ้นมาแล้ว อันนี้ปีที่แล้วนะครับ ปีกาย อันนี้เมื่อ3 ปีที่แล้ว มีหลายรุ่นเลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมลำพวกนี้ปล่อยไว้นะอีลอกครั้งนั้น นี่อีลอกครับ ยาวไปสองข้างอีลอกแล้วก็แซมตามนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปแกงผักหวานใส่กับอีลอกนะครับ เอาไปเอาะใส่ไก่บ้านนะครับท่านผู้ชมอร่อยอร่อยขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็หากินตามบ้านเรานี่แหละนะครับ ปลูกอยู่ปลูกกินครับ ปลูกแบบพอเพียงอีลอกผักหวานครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ